นะครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมดูแล้วจาก
สวัสดีค่ะ
ที่ผมสัมผัสด้วย
วันนี้กินอาหารญี่ปุ่น
สัมผัสด้วยทางสมองของผม
แล้วก็ ฟัง
ปกติผมจะเป็นคนที่มั่นใจในหัวสมองผมมากความเชื่อมั่นในตัวเองผมจะสูงพอสมควร
คุณทนายสมเกียรติค่ะนี่ ฟังคุณทนายสมเกียรติไปด้วยเนาะแล้วก็
แต่หลังจากได้ดูผู้หญิงคนนี้ทำคลิป
กิน เดี๋ยวต้มมาม่าอยู่ไม่ใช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 ่มาม่า
ในการนำเสนอ
ต้มทำอาหารญี่ปุ่นกิน
นะ ผมบอกได้เลยนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับ
โอเคนะคะ
ไอเดียหรือคำพูดไม่แพ้เลยนะครับไม่แพ้ตัวผมไม่แพ้ตัวผมไม่แพ้เพื่อนที่มี
มันเอียงปะคะเนี่ย เอียงไหม
อธิบดีไม่แพ้คุณ
เดี๋ยวฟังทนายสมเกียรติไปด้วยนะคะ
ประธานร่วมพรรคนะ สอง มาดามมะพร้าวผมจะไม่ไปทะเลาะเขาสามขุนพลด่านหน้า นะครับ เพราะบุคคลที่ผมพูดทั้งหมดสามท่านนี้ เป็นบุคคลที่ มีฝีปาก ครับแล้วก็มีกึ๋น ภาษาเขาเรียกว่ามีกึ๋นทะเลาะด้วยแล้วเหนื่อย นะครับทะเลาะด้วยแล้วเหนื่อยใจ
ใส่ลูกชิ้นด้วย
นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปตามหาเขายากเลยครับ ครับไม่ต้องไปตามหาเขาครับเขาเลย นะครับผมตั้งแต่สัมผัสผู้หญิงคนนี้มาผมยอมรับเขาอย่างหนึ่งคือ ถ้าภาษาตรงๆก็คือเขาเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวสำหรับผม น่ากลัวนี่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นปีศาจมารร้ายอะไรไม่ใช่นะครับ เขาเป็นคนที่น่ากลัวในทางความคิด นะครับในทางความคิดของผมเนี่ย นะครับผมไม่อยากเป็นศัตรูหรือไม่อยากจะทะเลาะด้วยนะ สวัสดีครับ ครับผมไลฟ์สดเดี๋ยวโทรกลับเลยพี่ น้องพี่น้องโอเคครับโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่วางสาย พอดีลูกความครับทั้งวันครับสมเกียรติ24 ชั่วโมงสมเกียรตินอนสักประมาณสัก6 ชั่วโมงอ่ะนี่คือเก่งแล้วได้6 ชั่วโมงไอ้บางคนบอกนี่ไงมาขายของไม่จำเป็นครับ นะคนคนนี้โดยหลักการแล้วผมดูแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาทำการค้ามานั่งเป็นเซลล์อย่างนี้หรอกครับ
ฟังทนายก่อนนะคะ
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามจะบอกกับสังคม
ฟัง คุณทนายไปด้วยกัน แล้วก็รอมาม่า
นะครับนั่นก็คือเรื่องจริงความจริงเขาต้องการพูดความจริง
ค่ะ
นะครับนะฮะ สอนได้ นะครับจำเอาไว้ครับหาคนที่สอนได้ นะครับผมฝึกลูกน้องมาตั้งหลายคนนะครับเจอลูกน้องมาหลายประเภท ผมสังเกตเลยครับคนที่ ไม่เก่งปลายทางจะประสบความสำเร็จครับหมายถึงคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <coughs> นะครับ ปลายทางจะประสบความสำเร็จในด้านอาชีพทนายความหากินได้คล่อง แต่ไอ้บางคนที่เรียนจบเนติบัณฑิตมาแล้วหยิ่งทรนงหรือบางคนที่จบอะไรนะ ได้เกียรตินิยมอันดับ2อันดับ1มาแล้วก็มาฝึกงานทนายกับผมเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เพราะคนเหล่านี้มีอีโก้ มีทิฏฐิมีความหยิ่งทรนง ฉันจบเกียรตินิยมนะฉันจบเตมาฝึกงานกับทนายสมเกียรติเนี่ยฉันต้องเก่งกว่าความรู้ฉันแน่นกว่า นะครับ แต่พวกน้องๆเหล่านั้นลืมไปอย่างหนึ่งคืออะไรครับ นะครับ ลืมไปอย่างหนึ่งว่าประสบการณ์คุณไม่มี ประสบการณ์คุณไม่มีเลยคุณไม่เคยผ่านสนามรบเลย นะครับเปรียบประดุจที่เขาพูดแบบโจ๊กๆกันนะครับพวกพี่ทหารก็อย่าถือสานะครับ นะบางทีมีในร้อยจบโรงเรียนในร้อยออกมาใหม่ๆเนี่ย เวลาเขาให้แยกหน่วยเนี่ยให้แยกหมู่ว่าจะเดินตามในร้อยหรือจะเดินตามจ่า หลายคนก็พูดขำๆว่าไปกับจ่าดีกว่า
นี่
เพราะว่ากลัวในร้อยจะพาหลง แต่ไปกับจ่านี่แน่นอนประสบการณ์สูงถึงแม้จะไม่ได้จบโรงเรียนในร้อยอันนี้เรื่องจริงนะครับ
โอเค
บางครั้งนักเรียนในร้อยเองที่จบมาใหม่ๆเป็นผู้หมวดยังต้องปรึกษาหารือกับพี่จ่า นะครับ ประสบการณ์ในสนามรบหรือประสบการณ์ในการว่าความไม่ได้อยู่ในตำรานะครับ ในตำราไม่ได้สอนนะครับ แนวความคิด นะครับแนวความคิด
อาหารญี่ปุ่นค่ะ
การตีความกฎหมาย ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับส่วนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นทนาย จบใหม่ นะครับแล้วคุณ เหมือนกับ
โอเคนะคะขอกินก่อนนะคะ
มีความอาหังการ
แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ
มีความมั่นใจตัวเองสูงในการที่จะมาแจ้งความข้อหาหมิ่นประ
บ๊ายบาย